รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพเพื่อสุขภาพดีทุกช่วงวัยนะคะ สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนวันนี้ค่ะ เราจะมีเรื่องราวของการดูแลสุขภาพจิตใจค่ะ มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันที่พูดแบบนี้ เพราะว่าบางคนละเลยการดูแลสุขภาพจิตใจ จนนำไปสู่ความสูญเสีย คุณผู้ชมหลายท่านก็คงจะได้เห็นข่าวสารต่างๆ มากมายนะคะ เกี่ยวกับการสูญเสีย การฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้น ซึ่งสาเหตุสำคัญอีกหนึ่งโรคนั่นก็คือโรคซึมเศร้านั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อโรคซึมเศร้า รู้ทันป้องกันก่อนค่ะต้อนรับกันก่อนนะคะสองท่านที่จะมาแนะนำวิธีการดูแลตนเองกับเราในวันนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ แพทย์หญิงกิติวรรณเทียมแก้ว จิตแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะ รองศาสตราจารย์ดรวุฒิพงษ์ถายพิง นักส่งเสริมสุขภาพจิต และที่ปรึกษาด้านการประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน คุณหมอคะถ้าพูดถึงโรคซึมเศร้า เราได้ยินกันบ่อยครั้ง แล้วก็ที่สำคัญในข่าวต่างๆ มากมาย ทางหน้าจอโทรทัศน์เอง เราก็เคยเห็นกันว่าการฆ่าตัวตายบ่อยครั้งที่เกิดจากโรคซึมเศร้า ถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่าสถานการณ์โรคซึมเศร้าในบ้านเราปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่านะคะ มีคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าดูก็เหมือนจำนวนเยอะขึ้นนะคะอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ
ค่ะ
เพราะว่า วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป หรือว่าความเครียดนะคะ หรือมีเรื่องราวในชีวิตที่เกิดขึ้น ทำให้คนคนนั้นเนี่ยจิตใจก็อาจจะรู้สึกว่ามันถดถอย รู้สึกจิตใจห่อเหี่ยว
อืม
หมดกำลังหมดพลังใจนะคะ
ค่ะ อืม
และความเครียดที่สะสมเนี่ยก็อาจจะมีส่วนทำให้สารเคมีในสมองคือเขาก็เรียกว่าสารแห่งความสุขเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะคะ พอคนเราเนี่ยสารแห่งความสุขลดลงก็ขาดพลังนะคะ อารมณ์ก็ตกลง
อ
บางคนที่ใช้คำว่ามันดิ่งนะคะ
ืม
หรือมันดาวลงไป ส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าไม่มีความสุข
อ๋อ
นะคะ หรือจิตใจหดหู่ท้อแท้ แล้วก็ขาดพลังใจไม่อยากทำอะไร
ค่ะ
สุดท้ายหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อชีวิตหรือว่า
อืม
มองว่าชีวิตเนี่ยมันหมดหนทางแล้ว
มองหาหนทางไม่เจอแล้วคือมืดแปดด้านเลย
นะคะ ไม่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกับว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไมหลายคนก็เลยคิดว่าไม่อยากอยู่ละนะคะหรือเบื่อชีวิตหรือตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองนะคะค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุของการตัดสินใจที่จะ ฆ่าตัวตายนั่นเองนะคะถ้าพูดมาแบบนี้ค่ะคุณหมอทั้งเรื่องของความเครียดเรื่องของความกังวลต่างๆความไม่สบายใจต่างๆหลายคนบอกว่า
ค่ะ
เราก็มีความเครียดเหมือนกันเชื่อได้ว่าทุกคนมีความเครียดแต่ว่าอาการของโรคซึมเศร้าอาการหลักๆที่สามารถสังเกตเห็นได้เลยมันมีอาการแบบไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะคือถ้าคนที่สงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะหลักๆเลยก็คือความรู้สึกนะคะความรู้สึกในจิตใจคือจิตใจก็จะไม่ค่อยร่าเริงนะคะคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะบ่นว่าจิตใจไม่ร่าเริงเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อื
ไม่รู้สึกสนุกคนที่เคยอยากดูทีวีฟังเพลงเนี่ยก็ไม่อยากดูเหมือนเดิม
ม ก็เฉยๆ
เฉยๆนะคะแล้วก็เริ่มที่ไม่อยากคุยกับใคร
อืม ค่ะ
บางคนก็แยกตัวเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เข้าสังคม
อ
นะคะ
ื
แล้วอย่างอื่นคนรอบข้างอาจจะสังเกตเห็นว่าพูดน้อยลงนะคะแล้วก็ไม่ค่อยร่วมกิจกรรม
ม อา
หลายคนเนี่ยที่อยู่ในช่วงอารมณ์เศร้าเนี่ยก็จะร้องไห้ง่าย คือเดิมเนี่ยอาจจะอย่างผู้หญิงเนี่ยนะคะเป็นคนที่แบบอาจจะน้ำตาไหลง่ายช่วงซึมเศร้าก็จะง่ายกว่าเดิมคือจะเตือนใจร้องไห้ง่ายบางคนก็ร้องไห้เองทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีอาการอื่นๆที่เปลี่ยนแปลงไปก็เช่นทานอาหารไม่อร่อยคือจะอะไรที่เคยอยากทานก็ไม่ค่อยอยากทานเริ่มเบื่ออาหาร
ค่ะ
นะคะทานลดลงก็บางคนอาจจะมีผลทำให้น้ำหนักลด
อืม
นะคะและเรื่องการนอนพอคนซึมเศร้าเนี่ยก็จะนอนไม่ค่อยหลับนะคะบางคนก็หลับหลับตื่นตื่น
ค่ะหลับไม่สนิทบ้าง
บางคนก็หลับหลับไม่สนิทค่ะบางคนก็ไม่หลับทั้งคืนหรือบางคนก็หลับแล้วตื่นเช้ากว่าปกติ
อืม อืม
นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนนะคะก็จะมีผลกระทบต่อการเรียนพอไม่มีสมาธิก็จะทำให้ความทรงจำเวลาอ่านหนังสือแล้วก็อาจจะจำไม่ค่อยได้ก็จะมีผลต่อการเรียนหรือถ้าเกิดว่าคนที่ทำงานเนี่ยพอสมาธิมีปัญหาก็จะทำให้ทำงานผิดพลาดได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในคนซึมเศร้า
ค่ะ
นอกจากจะไม่มีสมาธิแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคิดลบ นะคะคิดลบก็คิดว่าตัวเองเป็นภาระคนอื่นหรือบางคนก็รู้สึกน้อยใจในโชคชะตา
อา อื
นะคะหรือบางคนก็คิดว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมนะคะบางคนก็จะคิดว่าชีวิตนี้มัน
ม
ไม่มีทางออกแล้วหรือ
โอ้โฮ
มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในสังคม
ค่ะ
นะคะอนาคตมืดมนแล้วก็เริ่มที่จะคิดเรื่องความตายนะคะบางคนก็คิดถึงขนาดอยากตายนะคะไม่อยากมีชีวิตอยู่หรือบางคนถ้าเป็นมากๆก็พยายามที่จะทำร้ายตัวเองอันนี้ก็เป็นอาการโดยรวมสำหรับเกิดขึ้นในคนที่สงสัยว่าจะเป็นโรคซึมเศร้านะคะ
อืม โอ้โฮค่ะ อืม
ค่ะ
เท่าที่ฟังคุณหมอพูดมามันก็มีหลายข้อที่ มันก็มีอาการที่คล้ายกันหลายข้ออย่างบางคนบอกว่าแค่เครียดบางคนมีความเครียดเยอะก็ทำให้ทานอาหารไม่อร่อยทำให้น้ำหนักลดลงนอนไม่หลับได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีอะไรที่มันเป็นจุดแบบ สัญญาณเตือนให้เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังจะเป็นโรคซึมเศร้านะ
ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีการวินิจฉัยโรคมีเกณฑ์นะคะที่จะแยกว่าเอ๊ะเครียดปกติหรือเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ อืม
หลักๆก็คือว่าเราก็จะต้องมีอาการเนี่ยหลายอาการเช่น5อาการเป็นอย่างน้อย
อ๋อ5อาการขึ้นไป
ค่ะแล้วก็บางคนที่บอกว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเสียใจร้องไห้อยู่1ชั่วโมงทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ยนะคะแล้วจะบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่
อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่นะคะ
ค่ะต้องรู้สึกว่าไม่มีความสุขหรือเศร้าหรือหดหู่เนี่ยเกือบทั้งวัน
อืม ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็เกือบทุกวันแล้วก็ติดต่ออย่างน้อย2สัปดาห์เราถึงจะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า
อ
คือมันต้องเป็นืต่อเนื่อง
ม ค่ะ
ด้วยนะคะแล้วก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน
อา
เช่นเริ่มส่งผลกระทบต่อการทำงาน
ค่ะ
การเรียนหรือการใช้ชีวิตประจำวันเช่นการดูแลครอบครัวทำอาหารถ้าเป็นแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคะดูแลลูกหรือทำงานบ้านเนี่ย
จากที่เคยทำได้อย่างดีก็จะลดลงอ๋อ
คำก็จะ ค่ะก็จะไม่ทำค่ะไม่อยากทำหรือบางคนก็ไม่ทำเลย
ค่ะ
นะมันก็จะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตและเช่นไม่เข้าสังคมไม่คุยกับใครแยกตัวอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นเราฟังคุณหมอพูดแบบนี้แล้วก็สังเกตอาการตนเองถ้าเกิดว่ามีเกิน5ข้อ
ค่ะ
ก็ลองไปปรึกษาแพทย์ดูว่าตัวเองเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมโรคซึมเศร้าเองก็มีวิธีการรักษาเช่นเดียวกันแนวทางในการรักษาค่ะคุณหมอเรารักษายังไงคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันโรคซึมเศร้าเนี่ยนะคะสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้
อืมค่ะ
เนาะวิธีการรักษาหลักๆเนี่ยเราก็จะมี3อย่าง นะคะอย่างแรกเลยในกรณีที่ซึมเศร้ามากแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันหรือนอนไม่หลับเลยเนี่ยนะคะเราก็จะมียาให้ทาน
ค่ะ อืม
นะคะก็ยาก็จะเป็นเขาเรียกว่ายาแก้ซึมเศร้านะคะบางคนเราอาจจะต้องให้ยาคลายเครียดยาช่วยหลับในช่วงที่อาการมากๆก่อน
ค่ะ
เพื่อให้ได้พักผ่อนนะคะจิตใจได้พักผ่อนนะคะแล้วก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นนี่การทานยาเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะปกติเนี่ยเราก็จะเห็น
อืม ค่ะ
ผลว่ารับประทานยาแล้วดีขึ้นอย่างน้อยก็2สัปดาห์ขึ้นไปแต่ระยะการรักษาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง6เดือน
อืม โอ้โฮ
อันนั้นการรักษาด้วยยาแต่ในระหว่าง
ครึ่งปีเลยนะคะ
ค่ะแต่ในระหว่างการรักษาด้วยยาก็จะมีการปรับขนาดยาหรือแพทย์เนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หรือตามอาการที่เกิดขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
และการรักษาอื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่าการรักษาทางด้านจิตใจนะคะ การรักษาทางจิตใจเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหมายถึงการพูดคุยเขาเรียกว่าจิตบำบัดนะคะบำบัดจิตใจเยียวยาจิตใจนะคะก็จะทำโดยอาจจะเป็นจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาหรือคนที่เรียนรู้ในการทำบำบัดทางจิตใจมานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเพื่อให้เสริมสร้างกำลังใจให้คนที่ซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้น
ม อ
นะคะหรือเริ่มืคิดบวก
ม
นะคะแล้วก็มีพลัง
ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ให้คิดบวกขึ้นไม่ให้คิดแบบว่าคิดลบคิดดิ่งลงเหมือนที่เคยผ่านมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนั้นก็เป็นการรักษาที่2คือการรักษาด้านจิตใจนะคะแต่ในกรณีถ้าอาการมากๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องให้นอนโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ อ๋อ
นอนโรงพยาบาลเช่นในคนไข้ที่ซึมเศร้ามากแล้วก็แบบคิดอยากจะฆ่าตัวตายอยู่ตลอดเวลาเงี้ย
คุณหมอบอกว่าถ้าในผู้ป่วยที่มีอาการมากๆมากนี่มากขนาดไหนอาการมันต้องเป็นยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ก็เช่น การทำร้ายตัวเองหรือการพยายามฆ่าตัวตาย
อา
ที่ป้องกันไม่ได้หมายถึงว่ามีความเสี่ยงที่คนไข้ซึมเศร้าเนี่ยจะฆ่าตัวตายสำเร็จ
ค่ะ อืม
ค่ะกรณีแบบนี้เราก็จะแนะนำให้นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะอย่างในโรงพยาบาลเองนอกจากยาเนี่ยกรณีรุนแรงก็จะมีการรักษาด้วยไฟฟ้าที่เราไปปรับคลื่นสมองใหม่นะคะเพื่อลดไอ้ความคิดที่อยากทำร้ายตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะนอกจากนี้เนี่ยอย่างสมมติคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลเราก็จะมีกระบวนการกลุ่ม การรักษาทางด้านสังคมนะคะก็คือให้ผู้ป่วยเข้ากลุ่มกิจกรรมหรือแลกเปลี่ยน
ค่ะ
นะคะแลกเปลี่ยน
อืม
เรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนเขาก็จะได้เรียนรู้
ก็คือจะได้ไม่ต้องอยู่กับตัวเองให้นานมากมีเวลาทำกิจกรรมอื่นจะได้ลืมเรื่องที่มันไม่ดีไป
ร่วมกัน ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือไม่ก็อาจจะได้ข้อคิดจากคนอื่นๆนะคะหรือได้แนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิตจากคนไข้ที่เคยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางในการรักษาทางการแพทย์แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิตใจนั่นเองถ้าเกิดว่าพูดถึงผู้ป่วยโรคซึมเศร้าถามทางด้านอาจารย์บ้างค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเองหลายครั้ง มีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายแบบนี้ค่ะมันสัมพันธ์กันยังไงคะกับโรคนี้
คือผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับเขาจะมีความรู้สึกกับความคิดเป็นเฉพาะเป็นของเฉพาะตน
เป็นเฉพาะของโรคนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ คือรู้สึกเนี่ยรู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยวไม่อยากทำอะไรเลยนี่เป็น
อืม
feeling นะ
ค่ะ
ทีนี้มันเป็นเรื่องของสมองซีกขวาว่างั้นเถอะคือรู้สึกเขาไม่ได้แกล้งรู้สึกนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้อ่อนเขาไม่ได้อ่อนแอนะครับเขาป่วยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเนี่ยอยากให้สังคมเข้าใจประเด็นนี้ก่อนว่า
ค่ะ รู้สึกแบบนั้นจริงๆอื ม ค่ะ
ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่เขาบอกว่าเขาเศร้าเขารู้สึกหดหู่จังเลยเขาไม่อยากทำอะไรเขาหดหู่ห่อเหี่ยวเนี่ยบางคนจะถูกประณามว่า
อืม
ขี้เกียจท้อแท้ท้อแท้อ่อนแอ
ทำไมไม่ทำงานทำไมขี้เกียจ อา
อย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ใช่นะครับเขาป่วยจริงๆเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะครับทีนี้ความรู้สึกกับความคิดเนี่ยมันจะสัมพันธ์กัน
ค่ะ อืม ค่ะ
วิธีคิดของกลุ่มผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยมักจะมีวิธีคิดลบอยู่12แบบ นะครับซึ่งจากผลการวิจัยของเอรอนเบคและทั่วโลกเนี่ยครับ
อืม12 แบบ ค่ะ
วิธีคิด12แบบเนี่ย จะเจอในผู้ป่วยซึมเศร้าดังนั้น
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์กิติบันบอกว่าถ้ามาทำจิตบำบัดหรือนักสุขภาพจิตที่มีความรู้เรื่องนี้ก็จะชวนเขาปรับความคิดจากคิดลบนะให้คิดบวก
ค่ะ อืม
แต่ การกระทำอย่างนี้เนี่ยจะใช้ได้ดีในคนไข้ที่อาการซึมเศร้าเนี่ยค่อนข้างสงบแล้ว
อ๋อ
พูดง่ายไม่ใช่อาการหนักนะครับหรือใช้ได้ดี ในคนพวกเราปกติเนี่ยที่ซึมเศร้าระดับอ่อนกับปานกลางเนี่ยยังดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้นะครับเช่นหนึ่งที่จะพบก็คือสิ่งแรกเลยนะครับที่พบแทบจะเรียกได้ว่า
ค่ะ น้อยๆอืม ค่ะ
100% ในผู้ป่วยซึมเศร้าคือตีตราตนเอง
อืม
labeling
ค่ะ
ตีตราเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ย ไร้คุณค่าไร้ความสามารถนะครับ
อืม
คือ จะมี3ลักษณะผู้ป่วยซึมเศร้าที่คิดนะหนึ่งเนี่ย ตัวเขาไม่โอเค
ค่ะ
คนอื่นก็ไม่โอเคสิ่งแวดล้อมไม่โอเคไม่มีอะไรโอเคแล้วทุกอย่างหดหู่ห่อเหี่ยวหม่นหมองหมดเลย
อืม โอ้โฮคือทุกอย่างไม่โอเคเลยค่ะ
ไม่โอเคหมดเลยเพราะแต่ตัวเองนั่นน่ะสำคัญที่สุดคือไม่โอเคเลย
อืม
จะรู้สึกว่าไร้คุณค่าไร้ความหวังไร้ความหมายไร้ตัวตนเป็นคนที่
อืม
เวลาปกติเวลาคนเราทำผิดพลาดอะไรสักนิดหนึ่งเนี่ยเราจะไม่รู้สึกผิดขนาดที่ถึงขั้นต้องห่อเหี่ยวหยุดงานหรืออะไรเงี้ยครับแต่คนที่ซึมเศร้าเนี่ยจะเป็นถึงขนาดนั้น
อาค่ะ เขาจะคิดเยอะ
เขาจะขนาดนั้นแล้วพอคนอยู่ใกล้ชิดไม่เข้าใจก็บอกอะไรจะอ่อนแอขนาดนั้น
ค่ะ อา
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อ่อนแอนะแต่ว่าเขาเศร้าจริงๆเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
สิ่งแรกที่พบเลยคือตีตราตนเอง
อืม
ค่ะ
ตีตราในทางลบนะครับต่อมาก็คือที่มักจะพบอีกก็คือ
อืม
เรื่องแย่ๆเนี่ยเขาจะขยายใหญ่ๆเรื่องควรภูมิใจเขาจะให้คุณค่านิดเดียว
โอ้โฮ
อืม
ครับ
เรื่องแย่ๆขยายใหญ่ๆเลย
เจอเรื่องแย่อะไรในชีวิตนี่มโนใหญ่มากไปหมดเลยเป็นคือปรุงแต่งฟูมไฟใหญ่โตในทางลบนะครับ
แบบว่าคูณไปหลายเท่าเลยใช่ไหม
หลายเท่า
ใช่
คะอืม
ทวีคูณแต่ว่าพอเจอเรื่องดีๆเนี่ยให้คุณค่านิดหนึ่งหรือไม่เห็นคุณค่า
อืม
อืม
ยิ่งเป็นเรื่องตัวเองก็ไม่เห็นคุณค่าเพราะว่าตัวเองไม่โอเคไงทำอะไรก็ไม่เห็นดีสักอย่างสักสิ่งเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเจอเรื่องแย่ๆเนี่ยจะขยายใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อเจอเรื่องแย่ขยายใหญ่จิตก็ตกมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
จิตตกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การดูแลผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยสำคัญที่สุดคือ การใช้ยา
อืม
คือการดูอยู่ในความดูแลของแพทย์เนี่ย
ค่ะ
แล้วการใช้จิตบำบัดหรือปรับวิธีคิดเนี่ยก็ช่วยได้ แต่ด้วยประสบการณ์เนี่ยอย่างเมื่อ 2-3 วันนี้ก็รับเคสหนึ่งคือ
ค่ะ
ซึมเศร้าเหมือนกันแล้วก็มาขอปรึกษาปรากฏว่ามีเรื่องที่เศร้าเพราะเรื่องคนอื่นเนี่ย4เรื่อง
โอ้โฮ
เป็นเรื่องคนอื่นหมดเลยนะที่กังวลเครียดและเศร้าแบกรับไว้แล้วเราก็เห็นว่าเรื่องที่หนึ่งเนี่ยมันนำไปสู่การจัดการในลักษณะที่ไม่น่าจะกังวลขนาดนี้แล้วนะเขาก็โอเค
ค่ะ แบกรับไว้ อา อืม ค่ะ
เรื่องที่สองการจัดการอย่างนี้อย่างนี้แล้วใช่ไหมเขาก็โอเคเรื่องที่สามนี้เหลือแต่เรื่องที่สี่เนี่ยที่ยังไม่โอเคนั่นคือหลักการ
ค่ะ
ช่วยปรับความคิดผู้ป่วยซึมเศร้าเนี่ยจะต้องให้เขาตรวจสอบความจริงของความคิดนั้น
อืม
ความจริงว่าที่เขากังวลเนี่ยมันไม่จริงนะหรือมันจริงนิดเดียวเนี่ยคุณกังวลมากเกินไป
อืม อา
ในการจัดการเขาเนี่ยเขากังวลว่าเด็กคนหนึ่งที่
ค่ะ
ลูกเด็กน้อยคนหนึ่งเกิดจากแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถเลี้ยงดูได้เนี่ยแล้วก็จะยังไงเขาโตมาจะไปกังวลจนเขาโตแล้วนะครับนี่เขาโตแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
เขาโตแล้วนะครับแล้วก็ย่าเขาก็เป็นคนดูแล
อ๋อ
ก็ย่าเขาดูแลอยู่แล้วไงครับย่าเขาที่ให้คลอดออกมาเนี่ย
เหมือนกับว่าไปคิดแทนไปตัดสินใจแทน
ย่าอยากได้หลาน มโนทางลบทางเครียดทางลบทางร้ายหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ากังวลนี่ครับเพราะว่าย่าเขาก็ดูแลหลานแล้ว
อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อมา ประเด็นนี้ก็จัดการนี้แล้วสุดท้ายเขาก็ อ๋อนะเขาก็อ๋อแล้วเราก็ชื่นชมเข้าไปว่าคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากที่เป็นห่วงเป็นใยเพื่อนบ้านนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการห่วงใยที่
เยอะเกินไป
เยอะไปอาจจะทำให้คุณเครียดแล้วก็คุณจะไม่สบายเพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยทำได้แต่ขอให้ดูว่าสิ่งที่เราห่วงใยนั้นเนี่ยมันนำไปสู่การแก้ไขและป้องกันได้แล้วในระดับหนึ่งใช่หรือไม่ถ้าใช่เราก็ควรจะคลายความกังวลลงได้เงี้ยครับ
อา ค่ะ อา ค่ะ
เป็นลักษณะเด่นเลยเจอในผู้ป่วยซึมเศร้าคือไม่ต้องเอาทฤษฎีอื่นไปจับเลยนะ
เกือบทุกคนไหมคะอาจารย์
เขาจะลอยออกมาเลยครับชุดวิธีคิดอย่างนี้นะเพียงแต่ต่างกรรมต่างวาระต่างสถานที่ชุดวิธีคิดนี้จะลอยออกมาเลยครับ
โอ้ ค่ะ อา ค่ะ
อืม
อืมถ้าฟังอาจารย์พูดแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้คิดแค่เรื่องตัวเองก็จะมีเรื่องของคนอื่นคนรอบข้าง
ก็ถึงบอกว่าตัวเองไม่โอเค
อา
คนอื่นไม่โอเคแล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่โอเคทุกอย่างลบไปหมด
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าโรคนี้บางคนอย่างที่อาจารย์ได้บอกมาข้างต้นบอกว่าบางคนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจใช่ไหมคะคุณหมอก็จะบอกว่า อะโรคนี้เป็นโรคธรรมดาโรคหนึ่งเป็นความผิดปกติทางจิตใจแต่บางคนถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจยิ่งกว่านั้นก็จะบอกอะมีข้ออ้างเยอะเป็นคนอ่อนแอเกิน
เป็นอ่อนแอค่ะ
ครับ
ไปอะไรต่างๆนานาแล้วแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าในครอบครัวคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านครอบครัวมีสมาชิกในครอบครัวอาจจะมีปัญหาแบบนี้อยู่เราจะมีวิธีดูแลยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเด็กนะคะหรือวัยรุ่นเนี่ยหรือเป็นผู้ใหญ่ตอนต้นส่วนใหญ่ก็จะต้องสังเกตแล้วก็อาจจะรับฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลักๆเลยคนใกล้ชิดเนี่ยก็พยายามฟังเยอะๆนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะคล้ายๆอย่างที่อาจารย์แดงบอกนะคะว่าเอามาวิเคราะห์ซิสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นความจริงหรือว่าเขาเนี่ยคิดไปเองนะคะคล้ายๆเรียกสติกลับมา
ค่ะ ค่ะ อืม
เนาะอย่างทางที่คนปฏิบัติธรรมเขาก็จะมองว่าจิตมันปรุงแต่งไป นะคะเพราะฉะนั้นคนใกล้ชิดเนี่ยคงจะต้องแบบรับฟังหน่อยแล้วก็พยายามหาข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขารู้สึกแย่เนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม ค่ะ
นะคะมีสาเหตุอะไรที่คนใกล้ชิดเนี่ยนะคะจะช่วยเหลือได้ไหม
อืม
นะคะเรื่องสำคัญคือการรับฟังแล้วก็มีเวลาให้เนาะเพราะส่วนใหญ่เราพบว่า ปัจจุบันเนี่ยอาจจะมีเวลาน้อยนะแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่เพราะฉะนั้นถ้ามีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยรู้สึกไม่เหมือนเดิมหรือแปลกไปอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้ตั้งข้อสังเกตหรือเราจะเห็นว่ายุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคมนุษย์ก้มหน้าใช่ไหมคะแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ อืม สังคมก้มหน้าต่างคนต่างมีสังคมของตัวเอง
สังคมก้มหน้า ถูกต้องก็อาจจะละเลยลืมว่าไอ้คนใกล้ตัวเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะคะหรือเกิดอะไรขึ้นเงี้ยก็คงอาจจะต้องสังเกตนะคะรับฟังแล้วให้เวลาใส่ใจดูอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพื่อจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือจะเข้าข่ายเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ค่ะ
อืม ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรับฟังถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็ควรจะรับฟังว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อาจารย์คะอีกสักนิดนึงค่ะพูดถึงความคิดของคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนว่าถ้าเกิดเขาอยู่กับตัวเองความคิดเขาก็จะดิ่งลงคิดแต่ทางลบถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เขาปรับเปลี่ยนความคิดบิดเบือนความคิดของเราเรามีวิธีการยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ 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 เราก็ชวนเขาคิดในตรงกันข้ามกับที่เขาคิดนะครับ
อืม
แต่ว่าท่าทีในการชี้ชวนผมใช้คำว่าชี้ชวนนะครับท่าทีในการชี้ชวนต้องสุภาพและเป็นมิตร
ค่ะ อา
ต้องไม่ให้เขารู้สึกว่าถูกตำหนิและต้องไม่ให้เขารู้สึกได้ว่าที่เขาคิดนั่นน่ะมันแย่อีกแล้วเหรอขนาดความคิดฉันยังแย่อีกเนี่ยแต่ว่าการบิดความคิดเนี่ยต้องชวนเขาเช่นบางเรื่องเช่นผู้ป่วยบางคนอาจจะมโนว่าทำงานหนัก
ค่ะ มันผิดนะ ค่ะ
เนี่ยฉันเหนื่อยมากเลย
อืม
ทุกอย่างเนี่ยฉันแบกไว้หมดเลยภาระทั้งหมดแล้วฉันก็จนสุดท้ายเศร้าบอกทำงานหนักเราก็ให้เขาดูว่าทำงานหนักอย่างไรที่บอกว่าบ่นว่าทำงานหนักจนกระทั่งเครียดแล้วก็เศร้าแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่โอเคแล้วผู้ร่วมงานก็ไม่โอเคกับเราไหนๆลองดูซิครับว่า8ชั่วโมงเนี่ยทำอะไรบ้าง
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่8โมงถึง9โมงทำอะไร10ถึง11ทำอะไรจนกระทั่ง8ชั่วโมงสรุปแล้วเนี่ยพบว่าใน8ชั่วโมงน่ะเวลาที่เขาทำงานจริงๆคือ5ชั่วโมงกับ20นาที
อา
เพราะฉะนั้นเหลืออีก3ชั่วโมงกว่าไปไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เวลาทำงาน8ชั่วโมงแล้วทำงานเราก็ทำงาน action ในงานจริงๆแค่ประมาณ5 ชั่วโมงอย่างนี้
ค่ะ
ไม่น่าจะตีความว่าเราทำงานหนักหรือใครเอาเปรียบเรานะลองดูดีๆสิครับเนี่ยเคสก็จะอ๋อ
อา อ๋อ
อ๋ออ๋ออย่างเงี้ยคือเราเรียกว่าชี้ชวน
ค่ะ
ชวนให้เขาเห็นความจริงของความคิดที่เขาตีความทางลบอย่างใหญ่โตเนี่ยว่า
อา
มันไม่จริงแต่ท่าทีของคนชี้ชวนนี่สำคัญมากนะครับสำคัญมากเราก็ชวนเขาปรับความคิดจากคิดลบก็ให้มาคิดบวก
ค่ะ
นะก็คือจากลบก็บวกจากเช่นตีตราตัวเองว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีตัวเองแย่ก็ลองชวนเขาคิดซิว่าในชีวิตเนี่ยมีอะไรที่ประสบความสำเร็จมาบ้าง
อืม ค่ะ อามีอะไรดีบ้างคิดหาข้อด
มีอะไรดีๆบ้างให้เขาคิดให้เขาใคร่ครวญเขาก็จะเจอว่าอ๋อเรื่องนี้ก็ดีนี่นาอ๋อเรื่องนี้ฉันก็ประสบความสำเร็จนี่นาสมัยอยู่มัธยมฉันเคยสอบได้ที่3นี่นาอ๋อแล้วฉันก็ทำนั่นได้นี่นาเนี่ยชวนเขาดูที่เขาสำเร็จที่เขาชื่นใจเรื่อยๆเนี่ย
ี ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับความชื่นใจเป็นเหมือนน้ำเย็น
อ
ที่เอามาประโคมประโชมน้ำร้อนก็คือจิตใจที่มันลบ
ืม ค่ะ
แต่ว่าให้มัน balance กัน
อา
เติมน้ำเย็นไปเรื่อยๆมีหน้าที่ยาเขาก็กินไปเรื่อยๆนะครับกินยาไปเรื่อยๆโรคนี้เป็นโรคทางสมองนะครับไม่ใช่โรคจิตนะนี่ต้องขออาจารย์กิติพันธ์อธิบายเพิ่มเติมสาธารณชนจะเข้าใจมาสวนปลูกด้วยโรคซึมเศร้าหรือโรคอารมณ์สองขั้วนี่ไม่ใช่โรคจิตนะครับนั้น
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ อาเพราะบางคนบอกว่ามันเกิดจากสภาพจิตใจ
สมองเคมีในสมองครับอาจารย์กรุณาเล่าเรื่องนี้สักนิด
อา อาจารย์
ค่ะ
หนึ่งครับ
อธิบายเพิ่มสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับ
ครับครับ
ค่ะคือปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันนะคะสัมพันธ์กันระหว่างจิตใจกับสมองเพราะคนเราเนี่ยเวลาเรามีความสุขนะคะในสมองมันก็จะมีการหลั่งแห่งสารแห่งความสุขนะคะ
โรคนี้ค่ะ ค่ะ อาค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นอย่างสมมติเด็กที่เกิดมาถูกเลี้ยงดูจากพ่อแม่ด้วยความอบอุ่นนะคะเข้าใจเด็กนะคะเด็กก็จะมีชีวิตร่าเริงเขารู้สึกว่าเขาเป็นที่รัก
ค่ะ อา
มีคนรักเขานะคะเขาเป็นมีความสำคัญในบ้านเนี่ย
ค่ะ
การทำงานของสมองเนี่ยมันก็จะมีการปลดปล่อยสารแห่งความสุขมาเรื่อยๆ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในครอบครัวเราเห็นบางครอบครัวที่เช่นพ่อแม่อาจจะต้องแยกจากกันแตกแยกนะคะ
ค่ะ มีปัญหาในครอบครัว
ค่ะมีปัญหาในครอบครัวหรือเด็กเนี่ยอาจจะไม่มีใครเลี้ยงดูที่แบบจะช่วยปกป้องดูแลหรือเหมือนขาดความอบอุ่นนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลต่อสารเคมีในสมองที่มันจะมีสารไอ้ความสุขมันลดลงไปมันก็จะมีสารแห่งความคิดเข้ามาเพราะฉะนั้นเวลาจริงๆมันสัมพันธ์กันค่ะความเครียดหรือปัญหาในชีวิตเนี่ยกับสารเคมีในสมองเนี่ยมันจะมีผลซึ่งกันและกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ
นะคะ
ื
อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเสริมเพิ่มเติมนะคะอย่างอาจารย์แดงบอกนะคะ
ม ค่ะ
ว่าเราก็จะชี้ชวนให้คนไข้มองอีกมุมหนึ่งนะคะที่เขาเคยมองด้านเดียวเขาจมอยู่ในความคิดของเขาแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่จะช่วยได้ที่เขาจะฟังเราก็คือเราฟังเขาก่อน
อา
อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะรับฟังแล้วก็อยู่ข้างคนไข้ก่อน
ค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดีก่อน
เป็นผู้ฟังแล้วเหมือนเข้าใจเขาเนี่ยก็คือเหมือนอยู่ข้างเขาอะ
ค่ะ
พออยู่ข้างเขาเรารับฟังเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีสติที่จะรับฟังเราบ้าง
อื
เวลาที่จะชี้ชวนให้เขาเห็นอีกมุมหนึ่ง
ม ค่ะ
นะว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันก็จะเริ่มจากฟังเขาก่อนแล้วต่อมาเขาก็จะฟังเราบ้างนะคะค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน
ค่ะ
แล้วพอฟังเสร็จแล้วถึงจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับเขาเพื่อที่จะให้เขาได้มองเห็นความจริง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ได้เยอะขึ้น
หรือเรียกสติกลับคืนมานะถ้าเป็นคำทั่วไปเนี่ยคนที่อาจจะซึมเศร้าเนี่ยสติมันอาจจะไม่อยู่กับตัว
อา ค่ะ
หรือว่าจิตมันปรุงแต่ง
ลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงเขาเข้ามา
อืม
ให้มาว่าลองไปวิเคราะห์ดูสิ่งที่เขาคิดนะคะมันจริงๆแล้วมันใช่อย่างนั้นไหมหรือมันมีมุมอื่นๆอย่างอาจารย์แดงบอกนะคะสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเขาเนี่ยเวลาคนซึมเศร้ามันก็จะลืมไปมองไม่เห็นหรือตัวเองทำอะไรสำเร็จหรือคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันก็จะลืมคิดใช่เพราะมันคิดลบ
ค่ะ ค่ะ นึกไม่ออกค่ะ อืม
นะคะก็จะมโนว่าอุ้ยทุกอย่างเนี่ยมันแย่ไปหมดเลย
มันไม่ดีไปหมดเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะค่ะเราก็จะชี้ให้เห็นอย่างที่อาจารย์แดงบอกนะชี้ชวนให้
อืม
คิดอีกมุมนึงให้เห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะค่ะก่อนอื่นก็รับฟังเขาก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ดีที่สุดนะคะก็เป็นวิธีการในการดูแลตัวเองแล้วก็การที่จะรับฟังดูแลคนใกล้ชิดที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับความรู้แล้วก็ได้รู้ถึงเทคนิควิธีการดูแลตนเองและที่สำคัญใครที่มีผู้ป่วยซึมเศร้าอยู่ในครอบครัวก็จะได้กลับไปดูแลเอาใจใส่เขาเพื่อให้เขาก้าวข้ามผ่านภาวะที่บอกว่าภาวะซึมเศร้านี้ไปได้นะคะอีกนิดนึงค่ะอาจารย์ก็ได้ค่ะฝากช่องทางถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเราจะสามารถปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอได้ยังไงบ้างคะ
ก็ไปในภาคเหนือเราก็ไปที่โรงพยาบาลสวนปรุงก็ได้ครับถ้าเป็นภาคเหนือตอนล่างก็จิตเวชนครสวรรค์จิตเวชพิษณุโลกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็สามารถไปปรึกษาได้ถ้าเกิดว่ามีปัญหา
ครับ แล้วยิ่งปัจจุบันเนี่ยเอาเรียกง่ายตั้งแต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเลยเมื่อไหร่รู้สึกว่าหดหู่เศร้าหมอง
ค่ะ อืม
ให้รีบไปหาหมอเลย อย่าปล่อยตัวอย่าทิ้งไว้ให้รู้ว่าเป็นสัญญาณที่เราอาจจะไม่สบายแล้วนะเหมือนกับเวลาเราปวดท้องด้านขวาเนี่ยเราก็สงสัยว่าเราเป็นไส้ติ่งแล้วทำไมเราไปหาหมอล่ะแต่พอเศร้าทำไมปล่อยตัวเองเศร้าอยู่แล้วไม่ไปหาหมอสักทีอ่ะเรื่องนี้รณรงค์มาตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองจิตใจเศร้าหมองหดหู่แล้ววันสองวันก็ไม่หาย3
อย่าเก็บไว้คนเดียว ค่ะ ไส้ติ่งค่ะ อา อา ค่ะ
วัน 4 วันเอาละไปหาหมอเถอะใกล้บ้านนั่นแหละโรงพยาบาลใกล้บ้านนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะสังเกตตัวเองนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติหรือว่าอารมณ์ความคิดต่างๆมันเปลี่ยนไปจากเดิมไปหาหมอดีที่สุดนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ดีครับ
คุณผู้ชมคะสุขภาพทราบและเปลี่ยนวันนี้คงจะทำให้หลายท่านนะคะได้เห็นถึงความสำคัญแล้วก็การดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมผู้ร่วมแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ